อยากพาไปแถวไหนนะ
จับเบาๆลูกจับเบาๆ
<laughs>
จับเลยค่ะ ชอบไหมคะ
กอดมันเลย ตัวอะไรอ่ะ มันตัวอะไร
ค่ะแท้
ตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ อย่าไปใกล้นะ
เอามัน
อย่าไปใกล้นะ
แกมฮานามา
ตัวอะไร
แกมหนึ่งสองสาม หนีหนี
เฮ้ย รถ
ตัวอะไร ตัวอะไร มาเดินมา เดินมา เดินมาดูตรงนี้ เดินมาดูตรงนี้
ตัวใหญ่มากนะลูก
เดิน อุ้ย ระวังมัน ระวังมันกัดนะ มา มาเดิน เดิน เดินทางนี้เร็ว ทางนี้ ทางนี้เร็ว เออ ตัวอะไรอ่ะ
ไปแม่
แกะ มันใช่แกะอยู่เหรอ มันไม่ใช่แกะ
คือรถไฟฟ้ามันเป็นรถคันนี้
ตกน้ำ
ใช่ มันไม่ใช่แกะ
เอามานี่มา
ตกน้ำ
ใช่ ไปเลย
ได้หลายแคลอรี่เลยนะ
พาพ่อไปดูเลย
เฮ้ยแรดอะไปดูเพื่อนแม่หน่อยลูก
เอาไปเล็ดดูเล็ด
ไปดูแรดปะ
มันคือตัวกินมด
ตัวกินมดเหรอไหน
ไหนอะตัวกินมดอยู่ตรงไหน
ไหนอะตัวกินมดอะ
นี่ไง นอนอยู่นี่ไง นี่ไง คือตัวกินมด
เอานู่นไง
นอนนอน
อยู่ในร่มอะ
นอนนอน
นอน
ที่มันนอน
นอน
นอน มันนอน
โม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 
มันคือตัวกินมด
เหี้ย โอ้โห
ตรงนี้เหรอ ข้างในเหรอ
นี่ไม่ใช่
เดินไปก็ได้ เดินไปข้างหน้า นู่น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  นู่นนู่นไง มา มาเร็ว
วันนี้นี่เผาผลาญประมาณ
นู่นไง
2,000 นี่
นู่นไง
เห็นไหมเปี้ยเลยพัดลงกับเพื่อนเลย เพื่อนเปี้ยนอ่ะ
อยู่บน
ใช่ ไปไม่เอานู่นไง นู่นไง
นู่นมาดู
เพื่อนแม่มึงอยู่นู่น แรด
ใช่แรดแรด เฮ้ยลิงนั่นลิงลิง ลิงที่มันลิงคะเห็นเพื่อนหนูไหมคะ
นี่
เห็นเพื่อนหนูไหมคะ
นู่นน้องเพื่อนน้องไปทางนู้นแล้วนั่น
ไปแล้ว ทางนู้น ทางนู้น
นู้น
ทางนู้น
ต้องให้เพื่อนเล่นแล่นน่ะตัว
เออ อืม
กินดิน นี่ไงลูก เฮ้ยนี่มันตัวอะไรน่ะ
ตัวแท้
น่ะ เสียใจว่ะเราน่าจะเอารถคันนั้นเนาะ ซื้อไหมซื้อไหมให้คุณรถครับ โปรแกรมระวังนะลูก ทางนี้มาทางนี้ทางนี้มาทางนี้
ไป
ระวังระวังระวังนะขึ้นมาขึ้นมาระวัง ไปดูแม่ดูพาไปดูกวาง มาดูนี่มาดูของจริงนี่ไหมนี่ของจริงอยู่ตรงนู้น
ว้า ย ไปดูของจริง
นู่นนู่นไหมนะนู่นอะไรน่ะ เฮ้ยมาเร็วมา ระวังระวัง
ตัวอะไรนะ มันคือช้าง ใช่ช้างไหม ใช่ช้างไหม ช้าง มันไม่ใช่ช้าง มันคือแรด ระวังระวังระวัง โอ้ โหนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่มันขยับได้ นี่ไงอย่าไปใกล้นะ <laughs> อันนี้ตัวอะไรเนี่ย อันนี้คือกวาง กวาง อันนี้แรด
จับน้องได้ไหมอ่ะ
จับได้
จับได้น้องให้จับไป
จับได้ใช่ไหมคะ
<laughs> กลัวไหม
เนี่ย
เอาไหม
แก้มแก้มนี่ลูก อันนี้เอาหยิบเร็วหยิบ
หยิบเอา
เอานี้อันนี้
เอาอันนี้ลูก
นี่ยังไม่อันนั้นมันสั้นไปลูก
เอออันนี้ระวังนะลูก นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้ว อย่าตีเขานะอย่าตีนะให้กินให้กิน เอาให้กินโอเค เอาสิเอาสินะเอาอีกเอาอีกเอา
เอาอีกเอาอีก
เอ๊ะ
อีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีก
เอาหนึ่งอันอ่ะมาเร็วให้ อร่อยนะมามัมมามัมอุ้ย มามัมเอาจับใหม่จับใหม่มามัม
เอาดีใจหลาย
มามัมนะมามัมลูกเออ
อ่ะ
อร่อยอร่อยมาก
นี่เอา
อร่อยมาก
อีกอ่ะ อร่อยไหมถามที่อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
ดี ไอ้
โอ้โห
No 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 อันนี้มันสั้นไปลูกมันไม่เอา
อันนี้ไม่ให้หรอกอันนี้ไม่ให้อันนี้เดี๋ยวให้ป้าให้อ่ะป้า
หมดแล้วหมด
ไม่เอา
ป้าให้
แล้ว
ป้ากับลุง อุ้ยลูก
เว้ย
มันตกแล้วลูกนู่นนู่นนู่น พี่เดียวเราไปให้ฝั่งนู้นไหม
ไม่พี่เดียวก็กลัว
เสียงอะไร นี่ไงนี่ไง ว้า
อุ้ยน่ารัก
เสียงเสา
จับได้ด้วยนะ
เสียงไดโนเสาร์ เดี๋ยวแกมจะไปดูสิงโตกันนะครับ สิงโตอยู่ที่ไหน โอ้นั่นไง นั่นไงครับสิงโต โอ้สิงโตตัวสีขาว ตัวเมียเดี๋ยว เราขึ้นหอคอยไปดูดีกว่า
เขาไม่ให้ขึ้นเขาปิดไว้เห็นไหมน่ะ
อ้าวเหรอ โอ้เขาไม่ให้ขึ้น เดี๋ยวเราอ้อมไปอยู่ทางนู้นเร็วๆเราอ้อม
โปรแกรมมาทางนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตาหักเที่ย
มาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
ตาหักให้
สิงโตสีอะไร
สีส้ม
สิงโตสีอะไร
สีขาว
สิงโตสีอะไร มาดูเต่ามาดูเต่าแกมาดูเต่าเร็ว ฝนก็ตกแล้วเต่าเต่าเต่า เต่าใหญ่ไหม
เต่าแน่นะ
เต่าเล่นน้ำเต่าเล่นน้ำเต่าใหญ่ไหม
ฝนตกเข้ามาเข้ามา
เออฝนตก
อาหารหมดแล้วลูก
อันนี้เขายังไม่กลัวเลยเห็นไหมนะมาที่มาจับที่
จับทุกตัวเลย
มาทางนี้มาทางนี้
<laughs>
ระวังนะลูก
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไปจับมันเลย
จับเบาๆลูกจับเบาๆ จับเลยค่ะ ชอบไหมคะ
กอดมันเลย เอากลับด้วยไหม เฮ้ยอย่าไปเล่นขี้มันนั่น <laughs> ขี้ เอ๊ะ
ไม่กลัวนะเห็นไหม
ขี่ไหมขี่ไหม
ขี่ไม่ได้
ขี่ไหมขี่ขี่
อย่าจับมาสิ
ขี่หลังเลย
เดี๋ยวจับตาเขานะลูก
เสียงนั้นนะ
ขี่หลังเลยขี่หลังเลย
จับเบาๆลูก จับเลยค่ะ
จับตัวเล็กอ่ะ
<laughs>
ลงไหน
ไปดูนู่นไหมไปดูนู่นไหมดูนู่นไหม
กวางดาวปะ
กินนมไหน
ไปดูกวางดาวนู่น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 ไป ดูกวางตรงนั้นดูกวางตรงนู้นไป นู่นไงนู่นไงนู่นไง นู่นไงไปดูกวางตรงนั้นไป ไปไปพาไปเดินดูกวาง
มาจับมาล้างมือก่อนล้างมือ ล้างมือ ล้างมืออ่ะ
แจมจะเดินไปดูกวาง กวางอะไรอ่ะ
ให้
ให้ สวัสดีมันก่อนสวัสดีครับผมก่อน ครับผมก่อน ครับผมกวางหน่อยเร็วๆครับผม ครับ ให้แกมเล่นด้วยหน่อยนะ ให้แกมเล่นด้วยหน่อยนะ
นม
กินนมไหม มันไม่กินนม <laughs> เจอนมให้กินแล้ว <laughs> ไปไหนไปไหน จะเอานมให้กวางกินแล้วหนึ่ง <laughs>
เฮ้ยเอาตาย
เฮ้ย มันไม่ได้ตาย
พี่อะไร
กวาง โอเค โอเค โอเคหมดยังครับ หมดยังครับหมดยังครับ เอาไปทิ้งขยะทิ้งขยะ นู่นไงนู่นไงถังเหลืองๆน่ะนั่นทิ้งถังเหลืองๆนะ ทิ้งขยะ ทิ้งขยะเร็ว เรียกสิตัวอะไรอ่ะกวางเรียกกวาง กวางสิ กวาง กวางครับกวาง
แม่ไหน
นี่นี่นี่ไปนี่นี่อีกตัวหนึ่ง ไป
โจ
ตัว
โจ
อีกตัวหนึ่งอยู่นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่
โจ
นี่ตัวเล็ก ตัวเล็กนี่ไงตัวเล็ก
โจ
ตัวเล็กอยู่นี่ไง
โจ
นี่ไงตัวเล็ก
เจ
อันนั้นตัวใหญ่นอน
จีโต
ใช่ตัวเล็ก
จีโต จีโตอันบ้าน ตอนน้ำบ้าน
ครับนั่นตัวนั้นกำลังกินหญ้าเลยนี่ตัวนี้กำลังกินหญ้า
บ้าน
กินหญ้า
บ้าน
ไหน
รีบบ้าน
นี่นี่นี่ไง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  นี่สองตัวนี่สามตัวสามตัวมันนอนอยู่ใต้สะพาน
จีโต
งานอะไรมันมองหน้าเราด้วย มันมองหน้าเรา แกมพูดเสียงดังมันก็เลยมองหน้า ระวังนะระวังนะ
โตอะไร
กวางไง
พี่ถ่ายรูปให้
กวางเหรออย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้
ครอบครัวไหม
อย่าเข้าไปใกล้
เอาแล้วจะได้ถ่ายรูปกับมันยังไงนี่
พวกนี้มัน
พี่ถ่ายคนเดียวก็ได้
ระวังระวังระวัง
มันไม่เห็นมันเนี่ย เอาอย่างนี้ได้ไหม
แจมแจมมานี่มานี่มานี่ มันไม่กลัวอะไรสักอย่างเลยเนี่ย ไม่เอาไม่เอาพอแล้วพอแล้ว อย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้
เตะเช่เลย
อย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้
อ้าว
ใครกลัวใครเนี่ย
อย่าเข้าไปใกล้นะอย่าเข้าไปใกล้นะ อย่าเข้าไปใกล้นะ
อ้าว
มันไง
ไหน ป่าไหน
นั่นไงป่าอยู่นั่นไง เออด้านหลังเลยเหรอ
นั่งลงนั่งลงตรงนี้
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ นี่
มันไม่ถ่ายแม่หรอ
ตัวอะไร
ไฮ
มอมอ
แกมก็ซีไฮ
มอมอแมว มันไม่ใช่แมว
ไปหมดตัวน้อยๆระวัง
เออ
อย่านั่งดีๆลูกแม่จับหนูไว้เฉยๆแม่กลัวหนูตก
กับจำนี้ก็ตัวกระโดด
น้ำ
น้ำ น้ำ ตอนนี้มาดูแมวน้ำกัน